สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเยี่ยมชมเกษตรในบ้าน พืชผักสวนครัวพืชรั้วกินได้ของตาเตือครับ อยู่บ้านขุนเทียมหมู่ 17 ครับ นี่ตาเตือเพาะไว้ในกระถางแล้วก็เอาลงมาปลูกริมรั้วข้างรั้วตรงนี้ครับ แล้วก็ปลูกผักหลายหลายพันหลายอย่างมากครับสาระแหน่พริกนะครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอุดมสมบูรณ์ สะเดาก็มีนะครับ ที่ปลูกสะเดา นี้กำลังลงมะละกอครับ มะเขือนะครับ ปลูกเอาไว้ริมรั้วครับ ผลกำลังสวยๆเลยครับ จิ้มแจ่วน้ำพริก อันนี้ขี้เหล็กครับผม นี่อยากกินแกงขี้เหล็กก็มาเด็ดได้เลยครับทำต้นเตี้ยๆครับไม่สูงครับก็ปลูกเอาไว้ในกระถางนะครับอยากจะทานก็หยิบมาทานได้เลยนะครับนี่ก็มะขามต้นเตี้ยครับ ตัดให้เตี้ยแต่งกิ่งให้ออกแตกยอดอ่อนๆนะครับ ขยันปลูกเนาะตา
รู้ บาทก็รู้เขากินอะไร พวกพริกงูนี่
ปลูกเยอะแยะเลยริมพืชริมรั้ว
กะเพราพวกยังปลูกไป
ตาเตือบ้านกระเทียมหมู่ 17 ชื่อหมู่บ้านอะไรครับตา
หมู่17หมู่ใส่หมู่บ้าน
บ้าน กระเทียมเลย
คนเทียม
ขุนเทียม
หมู่บ้านคนเทียม
การปลูกพืชผักสวนครัวพืชรั้วกินได้ พืชพันธุ์ที่เป็นทั้งเครื่องปรุงเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งผักนะครับ นี่ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกครัวเรือนเลยนะครับตาเตือนนี่แกปลูกเอาไว้หลายอย่างนะครับ ไม่มีวันอดไม่มีวันจน คนมาขอก็ให้ คนมาซื้อก็ยินดีขายครับ ปลูกเอาไว้เยอะแยะเลยนะครับ นี่สวนตาเตือ พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ คนก็ใจดีมากครับผม ตาปลูกขายด้วยไหมครับ
บ่แล้วแต่เขาจะของกินเขากินเขากิน <laughs> ว่าขายหรอก
มีคนมาขอเคยขอไหมตาขอไปปรุงขอไปผักขอผักขออะไร
เออท่านเลยไปแกงไปอะไรเขา ยาเขาใส่เวียนันอยู่ใส่แผลสด
อ๋อส้มโอก็ไม่บ้านตาปลูกทุกอย่างจริงๆ ล้อมผ้าเขียวไว้กันอะไรครับตา
ไหน
นี่ เป็ดไก่
เป็ดไก่น้ำกินนะ ออมไว้